วิธีเลือกไม้ไปตัดชำทำแม่พันธุ์ดูยังไงครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูเอาต้นนี้ดีกว่า ดูง่ายๆ นี่ ดูใบครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 10 ใบ 10 กว่าใบ แล้ว ก็จะมีข้อให้เราตัดแล้วนะครับ เห็นข้อให้ตัด สามารถตัดได้ แล้วก็สามารถเลี้ยงใบที่ตอเขาไว้ด้วย อย่างเงี้ยเลี้ยงไว้สัก 3-4 ใบ แล้วก็เอายอดมันไปชำ อย่างเงี้ยครับ ถึงจะเอาไปชำได้นะครับ แต่ถ้ามัน เนี่ยสักกระป้อยต้อยเนี่ย มีไม่กี่ใบเนี่ย ข้อไม่มีเนี่ย มันยัง เป็นลูกเจี๊ยบอยู่ ยังไม่สามารถไปชำได้ ครับ อันนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อยแล้ว ถ้าคนใจร้อนก็ เอาได้นะ เพราะว่ามันมีข้อให้ตัดแล้ว แต่ผมจะไม่ตัดหรอกไซส์นี้ มันยังเล็กไป ผมจะเลี้ยงไว้ก่อน อันนี้เป็นไซส์ลูกๆ เลี้ยงไว้ก่อน ก็คือถ้าเป็น เนี่ย มีข้อ แล้วก็ใบเริ่มใหญ่แข็งแรงแล้ว เดี๋ยวเทียบให้ดูครับ อันนู้น ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ครับ เนี่ยครับ ให้เขา มองดูเป็นทรงแม่พันธุ์ก่อน ถึงจะเอามาตัดชำได้ ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไว้สำหรับเลือกแม่พันธุ์นะครับ